สวัสดีครับ หลังจากที่ผมนั่งในมีตฟังกิจกรรมออนไลน์วิไลเสร็จ อาจารย์ก็ได้ฝากงานพวกเรามางานหนึ่ง นั่นก็คือ Vlog แต่จะว่าผมนั้นได้มานั่งเล่นเกม ใช่ครับ ท่านฟังไม่ผิด เล่นเกม เกมที่ผมเข้าเล่นก็คือ Apex และแน่นอนพวกผมเล่นเก่งมาก ใช่ครับ เก่งมาก และผมก็เริ่มมีการหัวร้อนนิดๆ ผมก็เลยไปอาบน้ำ และหลังจากที่ผมเสียเวลาจากความพยายามเป็นเวลากว่า 2 ชั่วโมง ในที่สุด ผมก็ทำมันสำเร็จ ผมสามารถตั้งเหรียญ10บนโต๊ะได้ นอกจากนี้ผมก็ยังเล่นเกมอื่นนะ เช่น เดินเล่น ปลูกผัก ชมวิว ตีมอน สร้างบ้าน ลงดัน และก็เกลือ และหลังจากนั้นผมก็ และก็นอน